มาดูกันครับ ผมปิดดีลลูกค้านี้ได้ภายใน 3 ชั่วโมง เพราะอะไรครับ วันนี้ผมมาเจอคุณแจนนะครับที่ซื้อบ้านที่ผมขายอยู่นะครับ ทีนี้เราก็เลยจะมาลองสัมภาษณ์ดูว่าคุณแจนนะครับว่าทำไมถึงเลือกซื้อบ้านหลังนี้นะครับ เพราะอะไรนะครับผม
ค่ะก็ขอบคุณพี่โก้มากเลยค่ะที่ตัดสินใจซื้อบ้านกับทางพี่โก้ค่ะเป็นเพราะว่าหนึ่งเลยจะหนัดดูมาหลายหลังแล้วแล้วจะรู้สึกว่าทำเลสำคัญมากซึ่งทำเลที่ทางคุณพี่โก้ค่ะขายอยู่คือมันดีแล้วก็มัน prime ทุกที่เลยเราเปรียบเทียบทั้งเรื่องของโครงสร้างแล้วก็ราคาค่ะก็ได้พบว่าที่เนี่ยเอาจริงๆนะพูดเลยว่าใช้ของดีจริงๆค่ะก็เดินไปไม่รู้สึกยวบยาบแล้วก็ด้วยความที่เรากำลังหาที่มันมีสองที่จอดขั้นต่ำค่ะ ก็ทางโครงการของพี่โก้คือมันตอบโจทย์หมดเลยแล้วก็ด้วยความที่ไม่ได้แชร์ผนังบ้านร่วมกับใครพอบอกราคาปุ๊บซื้อเลยแบบไม่ได้ลังเลค่ะ
ใช่ตอนแรกก็งงมากเลยมาดูแค่ครั้งเดียววันแรกวันเดียวแล้วก็ซื้อเลยนะครับ ก็ขอบคุณคุณแจงมากนะครับที่อุดหนุนนะครับ ถ้าไงให้คุณแจงฝากไว้หน่อยว่าคุณแจงทำเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ค่ะจันทำ live streaming ค่ะก็คือรับไลฟ์สดนะคะก็บ้านหลังนี้คิดว่าคงจะสร้างเงินได้อีกเยอะเลยค่ะสนใจบ้านก็ติดต่อพี่โก้ได้เลยค่ะ
โอเค ถ้าไงเดี๋ยวผมแปะ contact คุณแจงไว้นะครับ ถ้าไงก็ติดต่อได้นะครับ ขอบคุณนะครับ